สวัสดีค่ะทุกทุกท่าน วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะคลิปคลิปคลิปนี้นะคะคุณนกก็ จะขอพูดเกี่ยวกับ การ ขอสัญชาตินะคะก็ เป็นเรื่องปกตินะคะที่ว่า ประชาชนชาวไทยนะคะพลเมือง ชาวไทยนะคะที่มาอาศัยอยู่ต่างประเทศนะคะไม่ว่าจะทวีปไหนๆนะคะ ไม่ว่าจะทวีป ไหนๆนะคะแล้วก็ เมื่อมาอาศัยอยู่ในประเทศนั้นๆนะคะก็ ทุกคนก็ต่างมีจุดประสงค์ ที่จะได้สัญชาตินะคะเป็นคนของประเทศนั้นๆนะคะเหมือนเช่นเช่นเหมือนคุณนกก็เหมือนกันนะคะคุณนกก็ได้เป็นพลเมืองของประเทศสวีเดนนะคะก็มีสิทธิเสรีภาพเทียบเท่า พลเมืองของประเทศสวีเดนทุกๆอย่างนะคะแล้วก็ ที่คุณนกจะพูดถึงนี้ก็คือการการยื่นขอสัญชาตินะคะการขอสัญชาตินะคะว่าหลายสื่อนะคะบางสื่อก็เสนอว่าการยื่นขอสัญชาติการ ขอสัญชาติที่จะเป็นพลเมืองของประประเทศนั้นๆนะ จะต้องมีการจ่ายเงินมีการซื้อขายซื้อขายสัญชาตินะคะ ทุกทุกท่านก็เคยได้ยินแล้วนี่ค่ะ อันนี้ คุณนกก็จะมาเล่าสู่กันฟังเลยนะคะ จาก ที่คุณนกได้มาอาศัยอยู่หลายสิบปีเนาะใน ประเทศในแถบยุโรปนี้นะคะ คุณนกก็จะเล่าสู่กันฟังเลยว่ามันมีการ ซื้อขาย สัญชาติจริงหรือเปล่านะคะ มา ฟังคุณนกเล่าเล่าสู่กันฟังเลยค่ะ ทุกทุกท่านนะคะเมื่อเข้ามาแล้วนะคะก็ขอให้ใจเย็นๆแล้วค่ะแล้วก็ค่อยๆฟังคุณนกไปนะคะคุณคุณนกจะเล่าเป็นขั้นตอนขั้นตอนไปนะคะเล่าอย่างช้าๆนะคะเพื่อให้ทุกท่านนะทำความเข้าใจกันนะคะว่าการยื่นขอสัญชาติการขอสัญชาติของเป็นคนของพลเมืองประเทศนั้นๆมันจะยุ่งยาก ขนาดไหนแล้วก็ ต้องใช้ การซื้อขาย สัญชาติจริงหรือเปล่านะคะติดตามกันเลยค่ะ ค่ะ เรามา เริ่มกันเลยเนาะ คุณนกก็จะเล่าช้าๆเล่าตั้งแต่ ต้นเลยนะคะ คุณนกก็เดินทางมาประเทศสวีเดนนะคะครั้งแรกเลยนะคะก็มาโดย มาในนามของนักท่องเที่ยวเนาะสามเดือนนะคะตอนนั้นก็ยังอยู่กับอดีตสามีอยู่อดีตสามีก็ ทำเดินเรื่องทุกอย่างเลยค่ะ ก็ทำเรื่องมาสามเดือนเนาะ หลังจากนั้นพออยู่ครบสามเดือน คุณอดีตสามีเนาะ ค่ะ คุณอดีตสามีก็เลยทำเรื่องต่อให้ ทำเรื่องต่ออีกสามเดือนนะคะ ก็เป็นหกเดือนนะคะ ตกลงการท่องเที่ยวครั้งแรกของคุณนกนะคะ จากสามเดือนก็กลายเป็นหกเดือน คุณนกก็อยู่ในประเทศสวีเดนหกเดือนนะคะ หลังจากนั้นกลับไปนะคะ พอครบหกเดือนแล้วก็กลับไป เพราะว่า ทุกทุกท่านนะคะ ที่เดินทางมาท่องเที่ยวสามเดือนหกเดือน เมื่อครบกำหนดแล้ว คุณจะไม่สามารถที่จะยื่นอยู่ต่อนะคะ เมื่อครบกำหนดแล้วคุณต้องกลับนะคะ นี่มันเป็น กฎหมายเป็น กฎหมายของแต่ละประเทศนะ ประเทศสวีเดนนี่เมื่อคุณทำสามเดือนหกเดือนครบ เสร็จปุ๊บคุณต้องกลับค่ะ คุณจะไปยื่นต่อก็ไม่ได้นะคะ เขาไม่อนุญาตนะคะ มันจะต้องทำตามกฎหมายของเขานะคะ คุณนกก็เลยกลับไป คุณนกก็ไปยื่น คุณนกก็ได้สิทธิพิเศษเพราะว่าคุณนกแต่งงานนะคะ แต่งงานจดทะเบียนสมรส คุณนกก็ไปยื่นเรื่องได้เพียงเดือนเดียวนะคะ คุณนกก็ได้เลย ได้วีซ่าสองปีนะคะ หลังจากนั้น คุณนกก็ท่องเที่ยวอยู่ใน เมืองไทยสามเดือนเนาะ เพราะอดีตคุณสามีเขาก็ยังไม่รีบกลับเขาก็อยู่ท่องเที่ยวจนครบสามเดือนแล้วเราก็บินกลับมา บินกลับมาแล้วคุณนกก็มีไอ้ไอ้ วีซ่าสองปีใช่ไหมคะ ก็มาอยู่นะคะ คุณนกก็ สิ่งแรกเลยที่คุณอดีตสามีเขาช่วยเหลือนะก็คือการไปทำบัตรประชาชน คุณนกต้องขอบอกนะคะว่าสามเดือนหกเดือนนี้คุณไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ ไม่สามารถที่จะมีบัตรประชาชน ไม่สามารถที่จะเรียนหนังสือ ไม่สามารถที่จะทำงานได้ ถ้าคุณฝ่าฝืนนะคะ ไป หนีไปทำงานอะไรอย่างนี้ค่ะ นั่นถือเป็น เป็นสิ่งที่กฎหมายผิดสิทธิ์ ผิดกฎหมายของประเทศสวีเดนนะคะ ฉะนั้นช่วงหกเดือนนี้คุณไม่สามารถทำอะไรได้เลย ท่องเที่ยวอย่างเดียวนะคะ คุณนกก็พอได้กลับมาเนาะได้สองปีนะคุณนกก็ เริ่มทำบัตรประชาชนก่อน สมัยนั้นมันก็สิบกว่าปีแล้วเนาะคุณนกมาอยู่ที่นี่ก็ประมาณ สิบแปด สิบเก้า ปีแล้วนะคะ สมัยนั้นก็การทำบัตรประชาชนต้องไปทำที่ banken นั่นก็คือ ธนาคารนะคะ ตอนนั้นธนาคารที่รับทำก็คือธนาคารสวิตแบงก์เป็นธนาคารเป็นธนาคารของทางรัฐเนาะทางรัฐ ของประเทศสวีเดนเนาะคุณนกก็ไปทำก็เสียค่าธรรมเนียมสามร้อยห้าสิบตอนนั้นสามร้อยห้าสิบครู มันเป็นเรื่องปกตินะคะทุกๆท่านก็ให้ย้อนมาฟังคลิปของคุณนกละย้อนไปที่ประเทศไทยก็แล้วกันประเทศไทยเราก็เวลาเราไปติดต่อหน่วยราชการไป ทำพาสปอร์ตไปทำบัตรประชาชนเราก็ต้องเสียค่าธรรมเนียมอยู่แล้วใช่ไหมคะ ประเทศสวีเดนก็เหมือนกัน เมื่อเราทำบัตรประชาชนเราก็ต้องเสียค่าธรรมเนียมมันเป็นเรื่องปกติของประเทศนั้นๆนะคะของทุกประเทศมันไม่ใช่เรื่องเสียหายนะคะค่าธรรมเนียมนะคะ หลังจากนั้นก็ ติดต่อเรื่องการเรียน ความ การที่เราทำ ทำวีซ่าได้ครบสองปีอย่างนี้ใช่ไหมคะมันก็เป็นผลดีว่า เราสามารถที่จะทำบัตรประชาชนได้เราสามารถที่จะเรียนหนังสือได้เราสามารถที่จะทำงานได้นะคะเพราะว่ากฎหมายเขาก็ อนุมัติอยู่แล้ว <laughs> อนุ ก็ทำตามที่กฎหมายของประเทศนั้นกำหนดนะคะ คุณนกก็ได้บัตรประชาชนแล้วนะคะ ก็ไปเรียนหนังสือ อืม ก็ตามคลิปต่างๆ คลิปเก่าๆที่คุณนกเล่าสู่กันฟังนะคะ ถ้าอยากทราบก็ ลองติดตามคลิปเก่าๆของคุณนกได้นะคะ คุณนกก็ต้องขอ เสริมอีกนิดนึง การมีบัตรประชาชนนี่ มันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ทุกทุกท่านนะคะที่เข้ามาอยู่ประเทศสวีเดนนะคะ ถ้าทำวีซ่าครบสองปีมาได้นี่คุณมีสิทธิ์ที่จะทำบัตรประชาชน เพราะว่า มันเป็นผลดีต่อประเทศนั้นๆนะคะ ถ้า พลเมืองของประเทศต่างๆที่มาอาศัยอยู่ในประเทศสวีเดนนะคะ ต้องมีบัตรประชาชนนะคะ เพราะว่าถ้ามีบัตรประชาชนแล้วก็สามารถนำบัตรประชาชนนี่ไปยื่นติดต่อกับหน่วยงานราชการต่างๆนะคะ ติดต่อแบงก์ เพราะว่าคุณมาในคุณได้สองปีแล้วใช่ไหมคะ คุณก็จะต้องติดต่อแบงก์นะคะ ทำทำสมุดบัญชีของแบงก์ เพราะบางทีคุณอาจจะได้ ได้ ทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าการจ่ายเงินเดือนนี้เขาไม่ได้จ่ายคุณเป็นเงินสดนะคะ เขาจะจ่าย เข้า เข้าแบงค์นะคะ ฉะนั้นคุณก็ต้องพอมีบัตรประชาชนคุณก็ไปติดต่อแบงก์ก็ทำ สมุดบัญชีแบงค์นะคะ นี่เป็นผลดีนะคะ ที่ เราต้องมีบัตรประชาชนนะคะ ประเทศประเทศ แถบยุโรปเขาก็ดีอย่างเงี้ยเนาะเขามีกฎหมายรองรับอยู่แล้วว่าพลเมืองที่มาอาศัยอยู่นะคะพอครบพอพอได้วีซ่าสองปีก็ สามารถที่จะทำบัตรประชาชนได้ อพอหลังจากนั้นนะคะ ตอนนี้กฎหมายเขาก็กำหนดอีกนะคะว่า ถ้าคุณได้ วีซ่าสองปีแล้วเนาะ พอครบสองปีนี่ ถ้าคุณจะอยู่ต่อนี่คุณก็สามารถที่ไม่ต้องกลับเมืองไทยแล้วก็สามารถที่จะเดินทางไปที่ Migrationsverket Migrationsverket นี่ก็อยู่ที่อุปซอลานะคะเขตที่คุณนกอยู่นะคะเขตซามิเกนเนี่ยค่ะ ประเทศสวีเดนเขาจะแบ่งเป็นเขตเขตนะคะเขตการปกครองแต่ละเขตและคุณนกก็อยู่อยู่เขตเขตนี้เขตของอุปซอลาพอคุณนกครบสองปีแล้วใช่ไหมคะคุณนกก็ไปยื่นเรื่องต่อเพราะว่าคุณนกไม่ต้องการกลับเมืองไทยแล้วอยากจะอยู่แล้วอยากจะเป็นคนของประเทศสวีเดนแล้วใช่ไหมคะ ก็เลยไปทำเรื่องที่ Migrationsverket ที่อุปซอลา หญิงไทยที่อยู่ในเขตนี้ค่ะเขตเดียวกันจะต้องไปที่อุปซอลา หลังจากนั้น คุณนกก็ทำแล้วคุณนกก็รอ รอก็ คนที่เขาทำให้เป็นผู้หญิงเนาะเขาก็บอกว่ายังไม่รับปากว่าคุณนกจะได้หรือเปล่าจะได้วีซ่าถาวรหรือเปล่า หลังจากนั้นคุณนกก็รอเนาะระหว่างที่นั่งรถกลับมาเนาะ ผู้หญิงคนนั้นเขาก็โทรมาโทรมาที่มือถือของอดีตสามีเขาก็บอกว่าขอแสดงความดีใจด้วยนะ ภรรยาของคุณได้ วีซ่าถาวร permanent ถาวรคือสามารถที่จะอยู่ในประเทศสวีเดนโดย โดยถูกต้องกฎหมาย อยู่ได้ตลอดชีวิตเลยอ่าอันนี้ พอพอได้วีซ่าถาวร วีซ่าตลอดชีวิตแล้วนะคะคุณนกก็ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วคุณนกสามารถที่จะอยู่ในประเทศสวีเดนได้นะคะ ค่ะอันนี้ก็ค่อยๆเล่ากันเนาะอืม ก็ ทุกๆท่านฟังแล้วก็อ๋อรู้สึกว่าง่ายประ ประเทศ ทางแถบยุโรปนะโดยเฉพาะสวีเดนนี่เป็นการปกครองแบบอิสระเสรีประชาธิปไตยเนาะประชาธิปไตยจริงๆนะคะทุกท่านก็สังเกตแล้วใช่ไหมคะว่าพอมาอยู่สองปีก็ให้สิทธิ์ทำบัตรประชาชนเลย อืม เนาะดีดีหรือไม่ดีทุกท่านก็อยู่ในใจอยู่แล้วเนาะ ท่านนึกกลับไปไม่ไม่ไม่ต้องพาดพิงถึงประเทศอื่นๆนะเอาประเทศแค่ประเทศสวีเดนสองปีนี่คุณได้บัตรประชาชน พอผ่านสองปีเสร็จปุ๊บ คุณต้องการอยู่ต่อคุณก็ไปยื่นทำที่ Migrationsverket ที่อุปซอลาคุณไม่ต้องเดินทางกลับเมืองไทยแล้วนี่คือ การดีนะคะคุณนกก็ไปทำแล้วก็เขาก็บอกว่าคุณนกได้วีซ่าถาวรสามารถที่จะอยู่ใช้ชีวิตตามปกติในประเทศสวีเดนได้อย่างถาวรนะคะและตอนนี้กฎหมายเขาก็มีกำหนดไว้ ถ้า คุณได้ วีซ่าถาวรนะแล้วคุณ อยู่ครบห้าปี คุณก็จะได้สิทธิ์ ต่อไปนี้ <laughs> พอคุณนกครบห้าปีเลยเนาะ คุณนกก็ได้เพื่อนดีอ่ะหลังจากนั้นก็อย่าขาดจากอดีตสามีใช่ไหมคะก็ คบเพื่อนดีนั่นแหละคุณนกนี่ส่วนมากจะคบเพื่อนเป็นคนสวีเดนเนาะ แล้วก็เพื่อนชาวสวีเดนนี่จะ ดีมากๆเลยจะช่วยเหลือคุณนกตลอดเวลาเลยนะคะก็หลังจากนั้นพอครบห้าปีคุณนกก็เลยทำเรื่องยื่น ยื่นขอ พาสปอร์ต พาสปอร์ตสวีเดนสวีเดนพาสปอร์ตนะคะ พอคุณนกมี พาสปอร์ตเป็น พาสปอร์ตไทยใช่ไหมคะหลังจากนั้นพอครบห้าปีคุณนกก็ยื่นขอพาสปอร์ตเป็นสวีเดน สาเหตุที่ว่าต้องมีเพราะว่าคุณนกนี่มาอาศัยอยู่ในประเทศสวีเดนแล้วใช่ไหมคะคุณนกก็อยากจะได้ พาสปอร์ตสวีเดนเพราะว่าถ้ามีพาสปอร์ตสวีเดนนี่เราเดินทางไปสมมติว่าคุณนกจะเดินทางไปที่ประเทศนอร์เวย์ฟินแลนด์ เยอรมันอิตาลีอะไรสเปนในในในเขต ในเขตยูโรปาสามสิบประเทศนี่นะคะคือเศรษฐกิจความร่วมมือนะคะสามสิบประเทศ คุณนกก็ได้พูดคลิปกันก่อนแล้วนะคะก็จะไม่ขอย้อนหลังนะคะเพียงแต่ว่าสามสิบประเทศนี้คุณนกก็สามารถที่จะยื่นพาสปอร์ตของสวีเดนไปได้เลยเพราะว่า มันจะได้ความเชื่อถือมากกว่าถ้าเราใช้พาสปอร์ตของสวีเดนนะคะแล้วคุณนกก็ยื่นเรื่องแล้วก็คุณนกก็รออยู่ประมาณ น่าจะสามเดือนหรือไม่ก็หกเดือนคุณนกก็ได้ <laughs> อ่าอันนี้คือ อันที่สองนะคะอันแรกก็บัตรประชาชนก่อน อันที่สองก็ อันที่สองก็คือพาสปอร์ตพาสปอร์ตของของสวีเดนคุณนกก็ได้แล้วนะคะตอนนี้คุณนกก็กลายเป็นคนที่ว่า ถือพาสปอร์ตสองเล่ม พาสปอร์ตไทยแล้วก็พาสปอร์ตสวีเดน ทุกท่านก็อยากจะทราบว่าเออแล้ววิธีใช้ใช้ยังไงถ้าคุณนกกลับไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณนกก็ขอเสริมเลยนะคะ เวลาคุณนกกลับ คุณนกก็ใช้ทั้งสองเล่มนะคะเวลาคุณนกจะเดินทางออกใช่ไหมคะพอไปสนามบินออร์ลันดาสนามบินออร์ลันดาก็คือสนามบินของประเทศสวีเดนนะคะคุณนกก็ยื่นพาสปอร์ตของสวีเดนยื่นไปเพราะว่าไม่สามารถที่ยื่นพาสปอร์ตไทยได้ละเพราะคุณนกก็ได้วีซ่าถาวรแล้วนะคะก็เท่ากับ จะเป็นคนสวีเดนแล้ว <laughs> ก็ ก็ต้องยื่น ยื่นพาสปอร์ตของสวีเดน พอลงเครื่องไปถึงไทยลงไปถึงไทยลงเครื่องก็ยื่นพาสปอร์ตไทย ก็ใช้วิธีนี้ แต่บางคนก็ อาจจะยื่นเป็นพาสปอร์ต สวีเดนเลยก็ได้แต่ว่าถ้ายื่นพาสปอร์ตสวีเดนนี่ถ้าสมมติว่าคุณคุณ คุณทำเรื่องไปแค่หนึ่งเดือนนะคะถ้าคุณจะอยู่ต่อนี่คุณก็ต้องไปต่อนะคะเพราะว่าคุณยื่นเป็นพาสปอร์ตสวีเดนเข้ากับคุณเป็นคนต่างชาตินะคะ คุณก็จะต้องไปเอาพาสปอร์ตนี้ไปสแตมป์อาจจะเดินทางไปที่ลาวหรือไม่ก็ ประเทศพม่านี่ไปสแตมป์แล้วก็อยู่ต่ออะไรอย่างเงี้ย แต่คุณนกก็ไม่ทำนะคุณนกลงเครื่องคุณนกก็ยื่นพาสปอร์ตไทยเลยอันนี้ก็ผ่านเนาะ หลังจากนั้นกฎหมายก็กำหนดอีกว่าเมื่อคุณอยู่ครบห้าปีนะคะหลังจากที่คุณได้วีซ่าสองปีแล้วนะคะ และหลังจากนั้น คุณนกขอโทษค่ะหลังจากที่คุณได้ วีซ่าถาวรแล้วนะคะ วีซ่าตลอดชีพอะค่ะก็สามารถยื่นเรื่องกันขอสัญชาติได้ คุณนกก็ใช้สิทธิ์ตัวนี้นะคะคุณนกก็ได้บัตรประชาชนและอันได้พาสปอร์ต สเวนพาสปอร์ตแล้วนะคะสวีเดนพาสปอร์ตนั่นแหละค่ะ คุณนกก็จะติดสเวนสเวนพาสปอร์ตขอโทษทีเนาะบางครั้งก็อยู่ที่นี่นานนะคะก็ ใช้ภาษาไทยบ้างภาษาสวีเดนบ้าง ก็สลับกันไป ก็ พอได้ บัตรประชาชนได้พาสปอร์ตของสวีเดนแล้วนะคะคุณนกก็เลยยื่นเรื่องนะคะยื่นเรื่องทำคุณนกขอย้อนอีกนิดนึงการทำพาสปอร์ตนี่ก็เสียค่าธรรมเนียมนะคะมันก็ไม่ได้มากมายละค่ะมันก็ทุกประเทศอะค่ะเหมือนประเทศไทยค่ะเวลาคุณจะเดินทางไปต่างประเทศคุณไปยื่นคำร้องขอทำ ขอทำพาสปอร์ตใช่ไหมคะคุณก็ต้องเสียค่าธรรมเนียมสมัยที่คุณนกทำนะคะคุณนกจำได้ก็เสียประมาณ หนึ่ง หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อยถ้าจำไม่ผิดนะตอนหลังนี่ตอนที่ไปทำเรื่องเอาลูกชายมาก็เสียประมาณ สองพัน มั้งพาสปอร์ตนะคะพาสปอร์ตลูกชาย ทุกท่านก็ต้องเข้าใจนะคะมันก็ต้องเสียค่าธรรมเนียมอยู่แล้วนะคะประเทศสวีเดนก็เหมือนกันค่ะคุณนกก็ยื่นยื่นเรื่อง ทำ พาสปอร์ตนะคะคุณนกก็เสียค่าธรรมเนียมแล้วก็พอยื่นเรื่อง ทำ ขอสัญชาตินะคะ เพราะว่ากฎหมายเขากำหนดอยู่แล้วว่าถ้าคุณอยู่ครบห้าปีคุณก็สามารถที่จะ ขอสัญชาติได้คุณนกก็เลยยื่นนะคะ คุณนกก็ยื่นตอนนี้ทุกๆท่านก็สงสัยว่า มันมีการซื้อขายไหมจากที่ทุกท่านก็เคยได้รับข่าวสารเนาะจากสื่อต่างๆเนาะบางสื่อก็บอกว่าการที่คนไทย มาอาศัยอยู่ที่ต่างแดนนะคะ มาอาศัยอยู่ประเทศต่างๆนะคะบางท่านก็อาจจะ หนีหนี เขาเรียกอะไรอะ หนีภัยสงคราม แล้วก็ หลายๆอย่างนะคะคุณนกก็จะไม่ขอพูดทุกท่านรู้ใช่ไหมคะก็ บางสื่อก็เสนอออก บางบางสื่อเนาะตามที่ท่านได้รับฟังนะคะก็บอกว่าการที่คนไทยมาอาศัยอยู่ต่างประเทศถ้าอยากได้สัญชาติเนี่ยจะต้องมีการซื้อขาย จะต้องมีการซื้อขายนะคะคุณนกก็ไปยื่นแล้วนะคะไปยื่นขอสัญชาติ คุณนกก็ไม่ได้ซื้อนะคะ คุณนกก็เสียค่าธรรมเนียมตามปกตินะคะและตอนนี้คุณนกก็ ยื่นขอแล้วคุณนกก็ได้แล้วค่ะคุณนกก็ได้สัญชาติ สัญชาติสวีเดนแล้วนะคะตอนนี้คุณนกก็เท่ากับ เชื้อชาติไทยสัญชาติไทยนะคะแล้วก็เชื้อชาติไทยสัญชาติสวีเดนคุณนกก็เป็นคนสองสัญชาตินั่นนะคะคุณนกสามารถที่จะอยู่ประเทศไทยก็ได้สามารถที่จะอยู่ประเทศสวีเดนก็ได้ คือเท่ากับเป็นพลเมืองของประเทศสวีเดนแล้วนะคะเพราะว่าคุณนก ก็ได้แล้วสัญชาติแล้วนะคะ อืม คุณนกก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ซื้อนะคะไม่ได้ซื้อ ไม่ได้ซื้อขายเลยนะคะ ขอบอกเลยนะคะประเทศสวีเดนไม่มีการซื้อขายสัญชาตินะคะก็ เมื่อคุณอยู่ครบตามกำหนดเนาะตามที่ กฎหมายของแต่ละประเทศนั้นๆก็กำหนดเนาะอย่างประเทศสวีเดนนี่ เมื่อคุณอยู่ครบ ห้าปีนะคะคุณก็ขอคุณคุณก็ยื่นได้ยื่นขอสัญชาติได้คุณก็เสียค่าธรรมเนียมตามปกติค่ะ คุณไม่ต้องไปจ่ายเงินเพิ่มเติมไม่มีการซื้อขายนะคะคุณนกขอรับรองนะคะสำหรับทุกๆท่านนะคะที่ติดตามคุณนกอยู่แล้วก็บางท่านก็อาจจะ ได้ข่าวสารนะคะ ก็ได้ข่าวสาร ว่ามีการซื้อขายสัญชาตินะคะ คุณนกขอยืนยันเลยนะคะไม่มีการซื้อขายสัญชาตินะคะในเขตยูโรปาสามสิบประเทศนี้ไม่มีแน่นอนนะคะเพราะว่าแต่ละประเทศก็จะมีกฎหมายกำหนดอยู่แล้วนะคะว่า คุณมาอยู่กี่ปีกี่ปีแล้วก็ให้สิทธิ์ตัวนั้นนะคะมันประเทศยูโรปานี่คือ เสรีประชาธิปไตยเขาประชาธิปไตยจริงๆนะคะคือ มันเป็นสิ่งที่ดีนะคะคุณนกขอพูดเลยนะคะการที่ว่า เมื่อประเทศของคุณ ขอพูดกันแล้วกันของไม่ต้องพูด ของประเทศอื่นเนาะเอาของประเทศสวีเดนดีกว่าประเทศที่คุณนกอาศัยอยู่ คุณนกจะพูดในฐานะที่คุณนกเป็นพลเมืองของประเทศสวีเดนเนาะ การที่ ประเทศสวีเดนแล้วก็มีพลเมืองของประเทศต่างๆเข้ามาเข้ามาอาศัยเนี่ยแล้วเขาก็ มีกฎหมายรองรับเนาะว่าคุณอยู่กี่ปีกี่ปีแล้วคุณถึงจะได้บัตรประชาชนแล้วคุณถึงจะได้พาสปอร์ตของสวีเดนแล้วคุณถึงจะได้สัญชาติของสวีเดนเขามีกฎหมายรองรับอยู่เขาก็ จะ bestäm bestäm ก็คือกำหนดเนาะภาษาไทยก็คือกำหนดนั่นแหละ bestäm ภาษาสวีเดนแล้วก็ภาษาไทยก็คือกำหนดกำหนดกฎเกณฑ์ว่าคุณอยู่กี่ปีกี่ปี ก็จะทำตามไป step ที่หนึ่ง step ที่สอง step ที่สามมันเป็นผลดีต่อประเทศของสวีเดนนะคะเพราะว่าการที่คุณอนุญาตให้บุคคลต่างด้าวเข้ามาอยู่นะคะพลเมืองประเทศต่างๆเข้ามาอยู่คุณต้องให้บัตรประชาชนเขาค่ะเพราะว่า เพื่อให้เขาแสดงตัวตน ตัวตน นะคะเพราะว่าถ้าเขามีบัตรประชาชนนี่เขาก็สามารถไปยื่นแบงก์ไปติดต่อทำงานอะไรอย่างนี้ค่ะ ติดต่อกับหน่วยงานรัฐบาลนี่มันเป็นเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะคะการที่ให้บัตรประชาชนสำหรับผู้ที่มาอาศัยอยู่ประเทศนั้นๆนะคะ มันเป็นการแสดงตัวตนยากอยู่แล้วใช่ไหมคะอันนี้คือข้อดีมากๆเลยนะคะแล้วก็ อันที่สองก็คือให้พาสปอร์ตให้พาสปอร์ตเป็นพาสปอร์ตสวีเดนเลย นี่ก็คือเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ถูกต้องของของประเทศสวีเดนที่ทำแบบนี้นะคะในความคิดเห็นของคุณนกนะคะและสิ่งที่สามก็คือการให้สัญชาติการให้สัญชาตินี่ มันเป็นการที่ดีนะคะที่จะให้สัญชาติสำหรับคนที่มาอาศัยอยู่ในประเทศสวีเดนเพราะว่าเมื่อเขามาอาศัยอยู่เกินห้าปีและให้สัญชาตินี่เท่ากับว่า ให้เขาเป็นคนพลเมืองของประเทศนั้นๆเมื่อเมื่อเมื่อเขาเป็นพลเมืองของประเทศนั้นๆแล้ว เท่ากับว่า เขาก็จะรักนะคะมีความรักในประเทศนั้นๆแล้วก็ มี ความขอบคุณ อย่างคุณนกเนี่ยขอบคุณ แล้วก็ พูดยังไงเนี่ย รักประเทศสวีเดนนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ของประเทศสวีเดนนะคะที่ให้สิทธิสิทธิเสรีกับ คนต่างชาตินะคะได้ มีสัญชาตินะคะเป็นเป็นคนสวีเดน คุณนกคิดว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะคะของประเทศนั้นๆที่ว่าให้บัตรประชาชน ให้พาสปอร์ตให้สัญชาติเพราะว่าคนดึงคนประเทศต่างๆที่มาอาศัยอยู่แล้วก็ เอามาหลอมรวมเป็นพลเมืองของตัวเองอะไรเงี้ยนี่คือสิ่งที่ดีที่สุดนะคะนี่คือความคิดเห็นของคุณนกนะคะ ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามคุณนกอยู่นะคะก็ ที่ได้รับข่าวสารว่าจะ ต้องการได้สัญชาติใช่ไหมคะก็มีการซื้อขายอะไรเงี้ย คุณนกขอยืนยันเลยนะคะ ในฐานะที่คุณนกอาศัยอยู่ในประเทศสวีเดนนะคะ ไม่มีการซื้อขายค่ะ เพราะว่า มันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายอยู่เลยใช่ไหมคะการซื้อขายนะคะประประเทศแถบยุโรปาจะไม่ทำค่ะเขาก็จะทำตาม step ของเขาเขามีกฎหมายรองรับอยู่แล้วสำหรับ ชาวต่างชาตินะคะที่เข้ามาอาศัยอยู่ในประเทศสวีเดนว่า เขามีกฎหมายอยู่แล้วว่าจะอยู่กี่ปีกี่ปี เขาก็จะทำตามไป step ที่หนึ่ง step ที่สอง step ที่สามก็ จะได้สิทธิ สิทธิการเป็นพลเมืองของประเทศนั้นๆนะคะไอ้เรื่องซื้อขายไม่มีค่ะคุณนกขอรับรองคุณนก เพราะคุณนก ก็ ทำมาแล้วนะคะ ทำบัตรประชาชนก็เสียแค่ค่าธรรมเนียม ทำพาสปอร์ตก็เสียค่าธรรมเนียมแล้วก็ การยื่นขอสัญชาตินะคะตอนนี้ก็ได้เป็นคนสัญชาติสวีเดนแล้วนะคะคุณนกก็เสียค่าธรรมเนียม ค่าธรรมเนียมนี่มันเป็นเรื่องปกติให้นึกถึงย้อนหลังถึงประเทศนั้นๆก็แล้วกัน ก็ แต่ละประเทศก็เสียค่าธรรมเนียมเหมือนกันคือมันไม่ใช่เรื่องผิดปกติการเสียค่าธรรมเนียมใช่ไหมคะแต่ไอ้เรื่องการซื้อขายนี่คุณนกขอรับรองเลยไม่มีนะคะ สำหรับคนที่ ให้ให้ข่าวสารนะคะ บางท่านที่ให้ข่าวสารไปว่ามีการซื้อขายนั่นคือเขา เขาไม่ได้มาใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศใช่ไหมคะ ถึงเขาอาจจะเคยมาก็อาจมาท่องเที่ยว ท่องเที่ยวก็ใช้เวลาไม่เท่าไหร่แล้วก็ไม่ได้มาอาศัยนะคะไม่ได้มารู้กฎเกณฑ์ไม่รู้กฎหมายของประเทศนั้นๆเขาอาจจะ พูดไปตามความ ความรู้สึกของเขาพูดไปตามที่เขาค้น ไปตามแต่ไปตามที่เขาค้นคว้าหาข้อมูลใช่ไหมคะแต่ข้อมูลของเขาบางครั้งมันก็อาจจะผิดพลาดเพราะว่าเขาไม่ได้เข้ามาอาศัยอยู่ใน เป็นพลเมืองของประเทศนั้นๆเขาไม่รู้กฎหมายของประเทศนั้นๆเขาไม่สามารถรู้ได้เลยเขาก็อาจจะพูดไปตามจินตนาการของเขาตามข้อมูลที่เขาได้รับมาตามที่เขาค้นคว้าตามข้อมูลมาอะไรเงี้ยมันก็อาจจะเป็นข้อมูลที่ไม่ถูกต้องใช่ไหมคะสำหรับทุกท่านที่ ได้รับข่าวสารมาแล้วก็ อาจจะเคลือบแคลงใจนะคะว่าเฮ้ยคุณนกมันมีการซื้อขาย สัญชาติจริงหรือเปล่าคุณนกต้องขอยืนยันเลยนะคะ ว่า ไม่มีการซื้อขายนะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามข่าวสารนะคะ จาก สื่อสารมันมีหลายเนาะ มันหลายมีหลายช่องทางก็ขอให้ อยู่ใน ดุลพินิจพิจารณาก็แล้วกันนะคะว่ามันบางครั้ง ข่าวสารและข้อมูลจากบุคคลนั้นๆมันก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ถูกต้อง เสมอไปก็อย่างที่คุณนกบอก คุณนกขอย้ำเลยนะคะก็ว่าไม่มีการซื้อขายนะคะ สัญชาตินะคะ เพราะคุณนก ทำสัญชาตินะคะด้วยตัวเองประสบการณ์เรียนรู้ด้วยตัวเองคุณนกไม่ได้ซื้อสัญชาติคุณนกจ่ายแต่เพียงค่าธรรมเนียมแล้วค่าธรรมเนียมทุกๆประเทศก็ทำกันเหมือนกัน ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมเหมือนกันนะคะ แล้วก็ขอย้ำว่าการ ยื่นขอสัญชาติการขอสัญชาติ ของแต่ละประเทศนั้นๆไม่มีการซื้อขายแน่นอนค่ะคุณนกการันตีนะคะ ก็ สำหรับคลิปคลิปนี้นะคะคุณนกก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามคุณนกจนจบคลิปนะคะเรื่องเกี่ยวกับการ ขอสัญชาติ เป็นพลเมืองของประเทศนั้นๆนะคะ ก็ ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะเมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด ไลค์กดติดตามให้กับคุณนกด้วยนะคะช่อง Kanlayapha Madam นะคะ สำหรับคลิปคลิปนี้นะคะคุณนกก็ต้องขอกล่าวคำว่า <laughs> ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ